คุณรู้จักโรเจอร์เฟเดเรอร์ไหมครับนักเทนนิสมือวางอันดับหนึ่งของโลกแล้วคุณรู้จักราฟาเอลนาดาวไหมครับก็เป็นมือวางอันดับต้นของโลกเหมือนกันคุณว่าถ้าสองคนนี้เขามาตีเทนนิสแข่งกันเขาจะโต้กันได้นานไหมฮะแน่นอนนานแน่เพราะว่าฝีมือเขาอยู่ระดับใกล้กันทีนี้เอาใหม่ถ้าโรเจอร์เฟเดเรอร์ตีเทนนิสกับคุณล่ะคุณว่าตีได้นานไหมหรือตีกับผมเนี่ยนะครับผมว่าแป๊บเดียวห้าวิจบเลยเสิร์ฟมาโป้งนะครับกระจายเพราะว่าฝีมือเราอยู่ระดับต่างกันเพราะฉะนั้นนี่แหละครับเป็นข้อคิดว่่่่าาาาาาถถ้้้คคคคุุณณโตตตเเเเียยยงงแแลละะออกกกนนัััับบบบใรรรไดนนดดสวจิูทๆ นั้นจำงไห้ว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยไปอาฆ่าแค้นคนที่มาด่าว่าคุณแสดงว่าระดับจิตคุณอยู่ ต่ำกว่าเขาถ้าคุณนะครับไปตอก้อนต้เทียงนะครับกับคนที่มาด่าว่าคุณแสดงว่าระดับจิตคุณอยู่เท่ากับเขายิ่งตอก้อนได้นานแสดงว่าอยู่เท่าๆเหมือนเป๊ะๆเลยนะครับแต่ถ้าคุณสามารถให้อภัยปล่อยวางเดินจากไปแล้วมุ่งหน้าทําสิ่งที่ดีขึ้นกว่าที่คุณกําลังเจออยู่ได้แสดงว่าระดับจิตคุณอยู่สูงกว่าคนที่กําลังมาด่าคุณนี่จึงเป็นข้อคิดที่สําคัญมากผมอยากจะเสริมไว้อีกอันหนึ่งอย่างที่พระอาจารย์นวลจันทร์บอกนะครับว่าเว้าก็ลอยสูงได้ระดับหนึ่งนกกระจอกก็บินสูงงไดด้นระับึ เครื่องบินพาณิชย์ก็ระดับนึงเครื่องบิน f16 ก็ระดับนึงหมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่าทั้งหมดเนี่ยถึงแม้จะบินอยู่ในโลกเดียวกันแต่อยู่ในเพดานบินต่างกันมันจึงบินแล้วไม่เจอกันสิ่งใดอยู่ในระดับเดียวกันถึงแม้ไม่อยากเจอกันก็จะได้เจอกันสิ่งใดอยู่คนละระดับกันถึงแม้อยากจะเจอกันก็ไม่ได้เจอกัน นี่จึงเป็นข้อคิดที่ว่าแม้นกกระจอกอยากเจอ F16 ก็ไม่ได้เจอเพราะอยู่คนละเพาะดานบินกันแต่ F16 บินยังไงก็เจอกันวันอย่างค่ำเพราะมันอยู่เพาดานบินเดียวกันผมอยากเทียบให้ฟังไง่ายๆว่าจิตใจของเราเนี่ยเหมือนแก้วน้ำแล้วกันนะครับแก้วน้ำเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราไปพะะัฒนาที่ดีเนี่ยเราจะเห็นว่าวายดีๆเนี่ยสมมติวายเป็นหมื่นบาทเลยเ mm. ขาจะรินมาในแก้วที่แพงแก้วราคา,าอย่างดีเขาจะไม่รินวายราคาแพงในแก้วชั้นถูกราคาต่ำส่วนไอ้แก้วพลาสติกดูเน่าๆอย่างเงี้ยก็จะเอาไปรองแบบน้ำโสโครองน้ำที่ กับน้ําที่จะเทใส่มันเสมอเราต้องถามตัวเองแล้วว่าแล้วแก้วใจของเราล่ะเป็นแก้วราคาเท่าไหร่ถ้าเราอยากให้จักรวาลเทสิ่งดีๆเทคุณค่าความงดงามมาน่ะใส่ชีวิตใส่ใจของเราแล้วแก้วที่จะรองรับมันเหมาะสมเราหรือยังถ้าไม่เหมาะจักรวาลไม่เทสิ่งดีๆมาให้แน่นอนเพราะฉะนั้นพยายามหมั่นพัฒนาจิตใจตัวเองให้ดีให้สูงให้ยิ่งใหญ่ให้แข็งแกร่งให้มันงดงามแล้วแน่นอนครับว่าจักรวาลจะอยากเทสิ่งดีๆมาให้แต่ถ้าใจเราเน่าใจเราห่วยใจเราเฟะลบทุกแน่นอนจักรวาลไม่อยากเทสิ่งดีๆมาเพราะมันไม่เหมาะสมเพราาาะะฉนนั้้ถอยก เจอคนที่ดีกว่าก็ต้องถามตัวเองว่าแล้วตัวเราเองดีพอหรือ,อยังถ้ายังไม่ดีก็ต้องพัฒนาที่ตัวเองแล้วเมื่อไหร่ที่นกกระจอกเปลี่ยนตัวเองเป็น F16 ได้มันก็จะได้บินอยู่ในเพดานเดียวกับ F16 แล้วก็บินเจอกับ F16 ด้วยกันเพราะฉะนั้นถึงอยากจะฝากเป็นข้อคิดสุดท้ายนี้ไว้นะครับว่าถ้าเราดีเวลาจะพาคนไม่ดีออกไปจากชีวิตเราเองแต่ถ้าเราไม่ดีเวลาจะพาคนดีๆออกไปจากชีวิตเราเองเพราะฉะนั้นดีจึงดึงดูดดีนี่แหละคือวิธีวัดระดับชิตของตัวเอง